คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ข้อความด่วนๆจากเขาถึงคุณ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง มีแฟนใหม่ไปยัง บางคนอาจจะห่างกันไปเลิกรากันไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรเงี้ยก็แอบคิดนะว่าคุณน่ะมีคนใหม่เข้ามาหรือยัง หรือบางคนนะคะก็ไม่ได้มีนะคะ คนใหม่ๆเข้ามา ไม่ได้แบบว่ามีแฟนใหม่แต่ว่า เขาอาจจะแบบ อยู่ๆก็รู้สึกหวั่นไหวว่า เอ๊ะคุณน่ะ ยังอยากจะไปต่อกับเขาไหมยังเห็นเขาอะค่ะ เป็นคู่ของคุณหรือเปล่าทำไมมันมีอารมณ์เหมือนน้อยใจ <laughs> แต่เขาคิดถึงคุณนะ อยากมากอด อยากจะมาใกล้คุณนะคะอีกสักครั้งเนาะ I'm craving for the day that our bodies, hearts, mind and soul will be merged together like eternal flame. เขานะคะเฝ้ารอวันที่คุณกับเขาเนี่ยกายและใจนะคะกลับมาหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ร้อนจะตายจะมาหลอมรวมอะไรกันตอนนี้ <laughs> คืออาจจะแบบว่ามี passion กับคุณหรือคิดถึงหรือไม่ได้เจอหน้ากันน่ะตั้งนานแล้วนะคะ และมีพลังนะคะ และมีพลังงานของคนขี้หึงในนี้ด้วยนะ Are you being with anyone else? กำลังอยู่กับใครนี่ไงด่วนๆแสดงว่าอยู่ๆก็มีอารมณ์หวงๆขึ้นมาเนาะนะคะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยได้ไหมลูกนะคะ มาโชว์ความน่ารักหน่อยแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 <laughs> อ่ะไปไปไปไม่ค่อยช่วยงานเลยนะเนี่ยฮะเรานี่อ่ะข้อความด่วนๆนะคะ จากเขาถึงคุณเหมือนมีเรื่องอยากจะคุยอะเราต้องคุยกันหน่อยปะเรามีเรื่องต้องคุยกัน เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันเคลียร์อะไรก่อนคือ คุณกับเขาอาจจะตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าไม่ทราบนะคะแรนดอมเนาะไม่รู้เรื่องของใครบ้าง บางคนก็อาจจะห่างกันไปแบบที่มันยังมีอะไรค้างคาในใจอะที่มันยังไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ค่ะนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่า โอเคถึงทั้งคุณและเขาอะค่ะชีวิตก็ขับเคลื่อนไปตามปกติแหละเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ลึกๆเขารู้สึกว่ามันเหมือนมันยังมีอะไรบางอย่างที่ มันยังเหมือนตะกอนค้างใจระหว่างคุณกับเขาที่มันยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เคลียร์ค่ะ เออซึ่งเขารู้สึกว่าเขามันมีนะ อยากคุยอยากเคลียร์นะคะ I'm yours นะคะเขาว่าฉันยังเป็นของเธอนะวาซันจริงป่ะไม่รู้นะคะ แต่คุณนะยังอยากให้เขาเป็นของคุณหรือเปล่าหรือคุณนะคะยังรู้สึกไหมว่าเขาเป็นของคุณเออ I'm like an idiot that I can't keep my true love นะคะเขาบอกว่าเขาเหมือนคนไม่ฉลาดนะคะ คนโง่โง่ขั้นสุดนะคะ ที่ไม่สามารถรักษารักแท้ไว้ได้คือจริงๆเขาก็ยอมรับนะว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยหรือความรักที่คุณมีให้เขาเนี่ยมันเป็นรักที่ดีแบบมาก ๆจริง ๆ แล้วก็แต่ตอนนั้นนะคะตอนที่คุณอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยเหมือนเขาอาจจะยังไม่ตระหนักรู้ไม่เก็ตมืดบอด ฉลาดน้อยอะไรเงี้ยพอคุณห่างหายไปความฉลาดเริ่มบังเกิดขึ้นมา ก็ได้นะคะ เออ คือ เขาแบบเขารู้สึกว่าตอนช่วงคุณน่ารักขึ้นอ่ะ คุณดูเหมือนแบบ รายล้อมไปด้วยคน รักคุณหรือคนที่ชอบพอคุณหรือคุณอาจจะมีออร่าของความสุขอะที่ ดูเปล่งแบบประกายมากๆจนแบบเขารู้สึกหวั่นใจกลัวใจอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยหรือจะมีใครเข้ามาหาเธอหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะI love you my honey แน่ว่าสั้น honey ก็มาที่รักก็มาหวานใจก็มารักนะที่รักนะคะ แต่ตอนอยู่กันดีๆนี่ไม่เคยพูดหรอกนะ หรือเปล่าจ๊ะ I'm with work while my heart is with you เขาบอกว่า ตัวเขาอะนะคะอยู่กับงานแต่ใจเขาอยู่กับคุณเสมอบางคนนะคะที่ห่างกันไปเนี่ยอะไรอะไรก็ยุ่ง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 ตลอดหรือเปล่า เหมือนคุณน่ะเป็นความสำคัญอันดับท้ายๆในชีวิตเขาจนคุณรู้สึกว่าโอเค ในเมื่อฉันไม่สำคัญก็ไม่เป็นไรงั้นฉันกลับมาเลือกตัวเองก็ได้หรือเปล่าคะอันเนี้ยที่มันบางคนที่ห่างกันน่ะเนาะ หรือก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นมีประเด็นขนาดนั้นนะคะเออ คือตอนเนี้ยเหมือนเขาแบบ เขายุ่งก็จริงนะ แต่เหมือนชีวิตการงานของเขาเนี่ยมันอาจจะมีความแบบกำลังเหมือนแบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอะแบบอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังไปได้ดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะแบบ บอกให้คุณได้รับรู้อะค่ะ แชร์ให้คุณได้รับรู้ว่า เออตอนนี้เขาทำอะไรถึงไหนเหมือนแบบอยากให้คุณน่ะ เออได้ยินดีกับสิ่งที่เขาทำอะหรือรู้เออแบบอาจจะยินดีกับความสำเร็จของเขาอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะนะคะ หรือไม่งั้นอีกนัยหนึ่งก็คือว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องของคุณกับเขาอะมันจบแล้วแต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่จบมัน to be continue มันจะยังต้องไปต่ออะค่ะ เออมันยังคงไม่ได้จบแค่ตรงนี้หรอกนะคะ มันมีเลข8นะ8วัน8สัปดาห์ หรือ8เดือน หรือเดือน8ไม่รู้อะค่ะที่ เขาอาจจะ มีเหตุให้คุณกับเขาได้อาจจะต้อง กลับมาคุยกันก็ได้ค่ะ เออ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แบบเหมือนเขารู้สึกว่าตอนนั้นความสัมพันธ์มันจริงๆมันยังไปต่อได้นะ แต่มันแบบมันไม่น่าหยุดชะงักเลย มันมีคำว่าเสียดายเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นถึงแบบไม่พยายามมากกว่านี้นะคะ ก็บอกแล้วพอห่างเริ่มฉลาด You always give me the power my sweetheart เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นกำลังใจให้เขาตลอดนะคะ คุณอาจจะมีถ้อยคำดีๆให้กับเขาตลอดเสมอมาเนาะเขา ถ้าเกิดว่า ตอนนี้ไม่ได้คุยเหมือนแบบทุกคำหลายๆคำพูดที่คุณเคยมอบให้เขาเนี่ย มันเหมือนมันแบบเหมือน replay อะค่ะ ในหัวสมองเขาที่แบบยังนึกถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนาะ I think I heard you sing the love song for me เขาบอกว่าเขาเหมือน แว่วๆว่าได้ยินคุณร้องเพลงให้เขาหรืออีกในหนึ่งก็คือว่า อาจจะได้ยินเพลงแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องราวของเราสองคนจังเลย เอ๊ะ หรือเป็นเพลงที่เธอส่งผ่านมาถึงฉันนะแบบมันอาจจะว่าได้ยินเพลงแล้วก็แบบใจนึกถึงคุณก็ได้ค่ะ ฟังเพลงเก่าๆหรือต่อให้ไม่ได้เคยส่งเพลงกันก็ตามนะเขารู้สึกว่าเพลงเนี่ย มันเหมือนเรื่องราวของเราสองอะมันมีคำว่าเพลงอะค่ะ ไม่รู้แบบใดหรือคุณอาจจะเคยร้องเพลงให้กันฟังจริงๆก็ได้ แล้วเขาอาจจะแบบคิดถึงเสียงคุณก็ได้ค่ะเนาะก็เป็นแรนดอมนะคะ ไม่รู้เรื่องราวของใครกันเอ่ย หากอยากได้เรื่องราวของตัวเองทักเข้ามาได้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ